รถน้ำมันถึงยุคเสื่อมถอยหรือไม่ รถ EV ขายไทยโตขึ้นแบบต่อเนื่อง ปีนี้โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รถ EV กินส่วนแบ่งรถน้ำมันได้ไม่น้อย รถน้ำมันบางรุ่นยอดดิ่งเหว สวัสดีครับ พบกับผมสาริตวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องที่มีการถกเถียงและก็เป็นประเด็นร้อนในปัจจุบันครับ นั่นก็คือเรื่องของรถน้ำมันนะฮะที่มีการถกเถียงว่าเป็นยุคเสื่อมถอยของรถน้ำมันหรือไม่ และก็เป็นยุคขึ้นยุครุ่งของรถ EV ใช่หรือไม่ครับ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในรายการมันได้ยังครับ มอเตอร์โชว์ปี 2024 นี้ รถยนต์หลายค่ายยอดจองเพิ่มขึ้น บางรุ่นดีขึ้นชนิดที่ว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือ โดยยอดจองรถในปี 2024 นี้ทะลุถึง 53,438 คัน ต่างจากปี 2023 ที่มียอดจองอยู่ที่ 42,885 คัน ปี 2024 นี้ยอดจองรถยนต์เพิ่มขึ้น 15,053 คัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น 24.61% โดยกลุ่มที่โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ก็น่าจะหนีไม่พ้นกลุ่มรถ EV โดยกลุ่มรถ EV ในงานมอเตอร์โชว์ 2024 นี้ มียอดจองอยู่ที่ 17,517 คัน คิดเป็น 32.78% ยอดจองรวมปีนี้ชี้ให้เห็นว่าผู้คนสนใจรถ EV มากขึ้น โดยยอดจองรถยนต์ในงานทุกๆ 3 คัน 1 คันในนั้นต้องมีรถไฟฟ้าหรือรถ EV มาดูสัดส่วนการเติบโตของรถ EV ในงานมอเตอร์โชว์ โดยเราจะพามาเทียบการเติบโตในระยะ 3 ปี โดยจะเทียบให้เห็นว่ากลุ่มรถไฟฟ้าหรือกลุ่มรถ EV เติบโตขึ้นมากขนาดไหน ย้อนกลับไปดูปี 2022 ยอดจองรถ EV ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนั้นเป็นครั้งที่ 43 ยอดจองรถ EV อยู่ราวๆที่ 2,306 คัน คิดเป็น 7.23% ของยอดจองรถทั้งหมด เหตุการณ์มอเตอร์โชว์ปี 2022 ในครั้งนั้น รถ EV เริ่มเข้ามาในไทย นับว่าเป็นปีที่กระแสรถ EV ในครั้งนั้นมาแรงมาก บวกกับปัญหาน้ำมันแพง จึงทำให้รถ EV สามารถสร้างยอดจองในงานได้อย่างกระฉูด ส่วนหนึ่งมาจากมาตรการของภาครัฐ ที่ส่งเสริมรถไฟฟ้า โดยจัดส่วนลดมากถึง 150,000 บาท จึงทำให้คนแห่จองรถ EV ในงานเป็นจำนวนมาก แต่ในเรื่องของโควต้าในการจองมีค่อนข้างจำกัด จึงทำให้ยอดจองรถ EV ไม่มากเท่าไหร่ รถไฟฟ้าที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก คือรถ EV จากค่าย MG และค่าย Great Wall Motor ซึ่งทั้งสองค่ายนี้มียอดจองภายในงานพุ่งชนิดที่ว่าบูธ EV แตกกันเลยทีเดียว กระแสรถ EV เริ่มมาแรงแบบต่อเนื่องจนถึงปี 2023 มาดูการเติบโตของรถ EV ในปี 2023 ปี 2023 เป็นปีที่กระแสรถ EV มาแรงมาก คนแห่จองแบบจริงจัง เป็นปีที่เริ่มเห็นการเติบโตของรถ EV อย่างเห็นได้ชัด ปี 2023 ยอดจองรถ EV อยู่ราวๆที่ 9,234 คัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมากถึง 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่ายอดจองคึกคักเลยทีเดียว ประจวบกับการเข้ามาของเจ้าพ่อรถ EV นั่นก็คือ BYD ที่เข้าร่วมงานมอเตอร์โชว์เป็นครั้งแรก และเป็นปีที่คนพูดถึงมากที่สุด เพราะยอดจองและกระแสมาแรงเป็นอย่างมาก โดยยอดจองของ BYD ในงานมอเตอร์โชว์ 2023 ในครั้งนั้น อยู่ที่ 2,737 คัน เข้ามาครั้งแรกก็ทำเอาหลายแบรนด์สะเทือนกันเลยทีเดียว อีกแบรนด์ที่มาแรงเช่นเดียวกันในปีนั้นก็คือแบรนด์เนต้าที่เข้าร่วมงานมอเตอร์โชว์เป็นครั้งแรก เช่นเดียวกับ BYD กวาดยอดจองไปถึง 1,300 คัน เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในช่วงนั้น ความคึกคักเริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ มาจนถึงณปัจจุบัน มอเตอร์โชว์ปี 2024 ยอดจองรถ EV พุ่งขึ้นแบบต่อเนื่อง ยอดจองรถ EV ของมอเตอร์โชว์ปี 2024 อยู่ที่ 17,517 คัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นจากปีก่อนอยู่ที่ 89.70% ปี 2023 ถือว่ายอดขายมาแรงแล้ว ปี 2024 นี้ยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ปี 2024 นี้นับว่าเป็นปีที่รถ EV เข้าร่วมมากที่สุด โดยรถ EV หลายรุ่นเข้ามาจัดแสดงโชว์เพียงเท่านั้นยังไม่ได้เปิดจอง แต่ถือว่าดึงดูดผู้คนเข้าชมไม่น้อย โดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์นั่งที่เป็นรถ EV บางรุ่นจัดสมรรถนะมาสูง สู้กับรถน้ำมัน สร้างทางเลือกให้ผู้คนบางคนยอมจ่ายเงินซื้อรถ EV เพราะต้องการสมรรถนะที่สูงของรถ EV สรุปสัดส่วน 3 ปีของการเข้ามาของรถ EV ในงานมอเตอร์โชว์ ปี 2022 ยอดจองรถ EV อยู่ราวๆที่ 2,306 คัน คิดเป็น 7.3% ของรถยนต์ทั้งหมด ปี 2023 ยอดจองรถ EV เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก โดยอยู่ราวๆที่ 9,234 คัน โดยการเข้ามาของรถ EV เพิ่มขึ้น จึงทำให้เปอร์เซ็นต์ของยอดจองรถ EV พุ่งขึ้น 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ จากปี 2023 สู่ปี 2024 ปี 2024 ยอดจองรถ EV ในงานมอเตอร์โชว์อยู่ที่ 7,517 คัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น 89.70% การเติบโตของรถ EV และกระแสยังดีขึ้นแบบเรื่อยๆ ต้องรอจับตาดูว่ากระแสรถ EV ในอนาคตจะไปในทิศทางไหน มาดูการเติบโตของรถยนต์อีกกลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มรถน้ำมันที่มียอดจองในงานมอเตอร์โชว์ก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราจะพามาเทียบการเติบโตในระยะ 3 ปีของรถน้ำมัน เช่นเดียวกับรถ EV โดยรถน้ำมันในปี 2022 มียอดจองอยู่ที่ 29,590 คัน เป็นปีแรกที่โดนแบ่งยอดจองจากรถ EV โดยรถ EV แบ่งยอดจองจากรถน้ำมันในปีนั้นประมาณ 2,306 คัน ถือว่าเป็นปีที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของยอดจองของรถน้ำมัน เพราะยอดจองในช่วงปีก่อนๆเป็นยอดจองรถน้ำมันล้วน ขยับมาดูปี 2023 ยอดจองรถน้ำมันก็ถือว่าขยับขึ้นเล็กน้อย อยู่ที่ราวๆ 33,651 คัน มากกว่าปี 2022 เพียงแค่ 4,061 คันเท่านั้น ปี 2023 เป็นปีที่เติบโตของกลุ่มรถ EV เพราะผู้คนไม่น้อยแบ่งใจให้รถ EV ยอดจองของรถ EV ก็มาแรงไม่แพ้กับรถน้ำมัน โดยรถน้ำมันหลายแบรนด์อันดับยอดจองร่วง โดยการแทนที่ตำแหน่งของรถ EV ปี 2023 สู่ปี 2024 ปีนี้รถน้ำมันก็ถือว่ามาแรง แต่อันดับก็ร่วงไปหลายแบรนด์เช่นเดียวกัน ปี 2024 นี้ รถน้ำมันมียอดจองในงานมอเตอร์โชว์อยู่ที่ 35,921 คัน เติบโตขึ้นจากปี 2023 อยู่ราวๆที่ 2,270 คัน ก็ถือว่ากลุ่มรถน้ำมันยอดจองยังขึ้นเรื่อยๆ การเติบโตยังมี แต่การเติบโตอาจไม่สู้กลุ่มรถ EV การเติบโตของรถยนต์ทั้งสองกลุ่มนี้เมื่อเทียบกันแล้ว ก็ถือว่าเติบโตขึ้นทั้งคู่ แต่การเติบโตที่เห็นได้ชัด และเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด ก็คงจะหนีไม่พ้นกลุ่มรถ EV การเติบโตของรถยนต์ทั้งสองกลุ่มนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามอง มารอลุ้นว่าปลายปีนี้กลุ่มรถยนต์กลุ่มไหนจะมีการเติบโตได้มากกว่ากัน เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวที่มันยังนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกันเลสซิ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ